กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้กลับมาอยู่กับซาตานห้าห้าห้านะครับ ซึ่งวันนี้ซาตานจะมาสอนวิธีการโหลดแอป Play Store ไม่ได้นะครับ ก็คือโหลดแอปอะไรก็แล้วแต่ใน Play Store ไม่ได้นะ อันดับแรกเนี่ยให้เราให้คุณนะครับไปที่ Play Store ครับ พอเราเข้ามาในหน้านี้เสร็จแล้วนะฮะ ให้เราไปที่สามขีดข้างบนนี้ครับ พอเราเข้ามาตรงสามขีดแล้วให้เราไปที่การตั้งค่าครับ แล้วให้มากดตรงปุ่มล้างเครื่องเนี้ยล้างประวัติการค้นหาในเครื่องครับ เพื่อให้ Play Store ไม่เก็บข้อมูลเยอะเกินไปนะฮะ กดล้างไปเลยนะแต่ของผมนี่ล้างไปแล้วนะ โอเค พอเราล้างเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยมาตรงการตั้งค่าครับ แล้วต่อจากนี้เนี่ยให้เราไปที่แอปครับ หรือการจัดการแอปพลิเคชันครับ โอเค พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามาตรง Play Store ของเราครับ ขอหาก่อนอยู่ไหน โอเค อยู่นี่นะ ให้เรากดเข้าไปเลย ก่อนอื่นนะครับ ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นโทรศัพท์ที่รุ่นเก่าหน่อยเนี่ย มันจะขึ้นว่าให้ล้างแคชกับจัดการข้อมูลได้เลยนะ แต่ถ้าเป็นของโทรศัพท์รุ่นใหม่มันจะต้องเข้าไปที่ที่จัดเก็บครับ แล้วให้เราเนี่ยมาทำการลบแคชแล้วก็หรือถ้าให้ดีเนี่ยจัดการข้อมูลไปเลยไปด้วยก็ดีนะโอเคครับ ขั้นตอนนี้ครับเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการโหลดแอปจาก Play Store ไม่ได้นะ ถ้าสมมติถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามด้วยนะสำหรับคลิปนี้สตาร์ห้าห้าห้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย